ไม่ยุ่งอะไรอะพี่นุ้ยถามก็ดูต่อดิพี่เท่ง แล้วเดี๋ยวจะสายชนไหนไอ้สายชนนั่นแหละคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้มึงชื่ออะไรล่ะฮะไอ้เท่ง นี่มันปลื้มแล้ว กูถามมึงชื่ออะไรไอ้เท่ง แล้วคุยเปิดปลื้มมันแต่งบุญแดงไงแล้ว ก็บอกกันไปดิ บอกแล้วว่าเจอโทงผมมึงอีรถตับเลย <laughs> นั่นก็กูชื่อเท่งนะเนี่ยเออใช่เลยเว้ย นี่คือเจ้าชายเทพนุทิศลงจากนครอโยธยามาไม่ใช่สายชน แต่สายชนนั้นบัดเรือลูกกูน่ะดิต้องการจะมีเมียไปที่พระมหานครโพประสานจะไปตอบปัญหาเขา แต่กันนี้เขาลูกกูมันไม่รู้ปัญหามันตอบไม่ได้แล้วคุณสั่งบอกว่าไม่ต้องตอบปัญหา ไอ้ไปหาเรื่องอยู่ที่หน้าเมืองใครจะไปตอบปัญหาฆ่ามันให้หมด ผลสุดท้ายมันมีมนุษย์ที่ชื่อสายชน โอ้ คราวนี้ไอ้มนุษย์ที่ชื่อสายชนนั้นเนี่ยมันจะไปตอบปัญหาแต่ลูกกูไม่ให้ตอบ ก็เลยมีการต่อสู้กันลูกกูสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ก็กลับไปบอกกูพ่อมันกูมาสู้แทนกูจะฆ่าไอ้สายชน ก็ถ้าปนันปิดแล้วเลยมึงมาไอ้นี่จองซ้ามือเลยจองเจ็ดก็มุนไม่จองเจ็ดนู่นเลย ไอ้สายชนไม่ใช่นี่องค์ชายเทพนุทิศมันคนละคนนั่นแหละ คนละคนกับมนุษย์ กูฆ่าทั้งนั้นแหละมนุษย์อ่ะกูจะจับพวกมึงเนี่ยกูจะควักลูกตาตัดมือตัดแขนให้ลูกกูน่ะซ้อมถีบพวกมึงกูถือว่ามันกลัวลูกมนุษย์แล้วขึ้นสมองแต่นี่กูมันเห็นว่าลูกมนุษย์ไม่น่ากลัวตรงไหน นั่นนี่องค์ชายองค์ชายกูก็จับ ก็มึงพลาดเลยยักกันจะจับพวกมึงเนี่ยกูจะควักลูกตาตัดมือตัดแขนให้ลูกกูน่ะซ้อมถีบพวกมึงกูถือว่ามันกลัวลูกมนุษย์แล้วขึ้นสมองแต่นี่กูมันเห็นว่าลูกมนุษย์ไม่น่ากลัวตรงไหน นั่นนี่องค์ชายองค์ชายกูก็จับ ก็มึงพลาดเลยยักกัน มึงหาเรื่องเลยกับนั้นแต่มึงอีเจ็บตัวนั่น มึงเปล่าอย่างกู้บนผลนั้นมันเปล่ากู้ยักษ์นี่เจ็บที่นั่น กูเอง มึงอย่าเล่นแล้วมันเอาอย่าโรตันเลย นี่มึงนี่มาจับไปได้จนเออ แล้วก็ทุกคนไอ้เท่งด้วย ก็มันนี่ได้ยักเออช่วยพูดมันหน่อยเดี๋ยวนุ้ยนุ้ยใช้วาจาดีๆดิอายผมพูดเรียบร้อยมึงนี่มาจับใจจนเจ้าใจของอโยธยาเออเออเอาละจับไป ไม่บรรทุเราหนู ไอ้จึงอย่าไปเถงกันเออไอ้เท่งด้วยเออสองคนจับไป มึงปล่อยสักคนเลยยัก แต่มึงจะได้จับหมากเลยกูจะไปบอกม่อมปอเทนครอโยธยาว่าลูกแกต้องจับแล้วกันนี่ม่อมปอกูทิ้นจะยกกองทัพไปเมืองมึงกันนี่มนุษย์ไปจับหมากเออจริงกูปล่อยมึงกลับไปสักคนเออช่วยนายบาทหลวงนะ รู้จักกลางรมคนเดียวด้วยปีนี้ว่าเลือด ไม่ได้หรอกอย่างนี้ฉันจะยอมให้จับตัวไปไม่ได้หรอกยักษ์เอ้ยอย่างนี้มันเปิดศึกสงครามไม่รู้ศึกไม่ศึกมึงมีอะไรแน่กูนับหนึ่งถึงสามนี่กูให้โอกาสแล้วไอ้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 มนุษย์เอ้ยมึงมีอะไรดีสู้กันถ้ามึงไม่มีอะไรดีแน่นอนกูจับมึงแน่นอน มันโมกรตาและนี่เมื่อมันมาคิด จะตูปิดกูไม่รู้ในประตูไม้ เออว่าเป็นมนุษย์ แล้วเป็นศัตรูมู่มันไรแล้วก็ตะลุยลายรวบผ้า อ๋อนั้นหรือบุตรราชัน กูจะให้โอกาสนะเว้ยกูก็เป็นประมุขของชาวยักษ์มึงมีอะไรเตรียมตัวดิ แม่มแล้วเรากูตอบไปโคตรงนี้ นี่มันผ่านกันชัดๆเลย มันเรื่องอะไรอะยักษ์ฮะ ฉันไม่เคยที่จะทำอะไร อืม หนึ่ง ไอ้สายชน กูจะจับตัวมึงไม่รู้ก็ได้มองเห็นว่ามนุษย์มันไม่น่ากลัวตรงไหนสอง ไอ้สายชนหยุดนะ มึงมาจากไหนเลยไอ้แก มันของการอะไรของคนจะรากูสั่งให้มึงหยุดแล้วก็กลับไปเดี๋ยวนี้ มึงจะทำอะไรไม่ได้ นี่คนรักกู อ๋อผัวมึงเหรอ อย่างนั้นกูจะจัดการมึงก่อนไอ้หน้าสัตว์ไอ้มารร้ายอ๋อเออเออเออ ทำไมเวทมนต์คาถา ของครูมันจะอะไรไม่ได้ฮะมึงกลับไปก่อนที่กูจะเอาชีวิตมึง กูฝากไว้ก่อนไว้ออกไป ตอนนี้ครั้งที่สองหรือน้องช่วยไว้ ภาวนาใจปลอดภัย น้องไม่ยอมกลับชาติเลย ห่วงหลักปีนาเสียนักหนา พยายามจะกดรอยตาม แล้วแต่ดูจิตมาจนมาลา จะมาขายจีบไว้ องค์ชา ครั้งที่สองแล้วนะ ที่น้องที่อุบลติดตามมาช่วยเหลือชีวิตเสด็จพี่ค่ะ อะไรมันเวรอย่างนี้ตั้งทีอะนุ้ย ไม่ยักก็ยายไม่ยายก็ยักไม่ยักก็ยายโยไอ้จ้องย่อเนี้ย ย่อยักย่อยายให้ไอ้จักย่อเดี๋ยวก่อนนะ ฮะ ให้จักย่อก่อนดำในมดปะนะ ย่อยักษ์นะพอยักษ์มายายจึง อ่ายายนายักษ์ อันนี้เอาแล้วเอา ไม่อยากกระยายไม่อยากกระยักมันต้องย่อให้สักย่อก่อนนี่ ให้สักย่อยังไงอ่ะ อันเรียกว่าเราย่อก็จะสักย่อก่อนนี่ ย่อไอ้ไรย่อย่อเมากันจะนี้ จะเอาได้ยังไงอะนุ้ย เออ ยายครับ ลุงเท่งครับ ทำไมยายต้องตามมาอีกอะยาย ก็ฉันกลัวว่าองค์ชายน่ะจะเกิดปัญหาจากพวกยักษ์ คิดว่ายักษ์นางมานะมันติดตามมาแต่นี่กลายเป็นยักษ์ตัวใหม่อะ แล้วยายตามผมมาถูกได้ยังไงอะหน้าแหวพี่เตงเนี่ย กล้าก็ได้ยายเนี่ย จะเหยียวปลาต้นไม้มาจะดุมทราบมันเอ้ยหนูมึงอย่าอุบาท นี่คนเราก็เรียกก็ไม่รู้จักของดี ยายยันยายติอุบลข้างนอกก็ยายจริงแต่ข้างในยันพูดไม่ได้นะ สวรรค์จะไม่ยอมอนุญาตให้พูด ข้างนอกกันองค์ชายครับผมไม่รู้พูดปลื้อแล้วนี่ข้างนอกอะไรอะเด็ก เดี๋ยวคิดแล่ตีกับแกไม่มี แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจแกไม่ดีแต่สิ่งเลยแกเอาแรงได้มาตบยักษ์นั่นเป็นประมุขของยักษ์กันหญิงใหญ่แกตบลมบองลุด ไอ้ว่าแกลาตาดี เชื่อคู่จะเด็กคนแกไม่นั่นแล้วยากูไม่บีบคอบองเต่าตนมากอืมเต่าว่าเต่าตนโดดดู เฮ้ยไรวะหูบองเต่าตนโดดนั่น หูบองเต่าตนโดดเออเออ เห็นมึงอย่าฮอกกันผ่อน มีแต่ในหูบองเต่าตนโดดกูคิดว่าตั้งแต่เกิดมาปู่ย่าตาตัวเราเคยแล้วไม่มีหูบองในเต่าตนโดด แม่มอก ไอ้ตอนโดดไม่ตึงจริงนะกูกำง่ายไปนิดเดียว แต่ว่าตอนเปล่าไว้แล้วได้ ตอนเปล่าเลยจริงอะ อยากจะช่วยคอติดไม่มี หูบองแต่ตอนเปล่าไม่มีหูบองนี่ทวดก็ไม่ตึงแต่ตอนเปล่า ป่อนไปนะพูดจ้าแต่ตลอดเวลา ตอนเปล่ามันมันเครื่องเครื่องจริงนะเนี่ยแต่ตอนกลวยได้จริง ตอนกลวยแล้ว กลวยปังลาเลยแล้วเออเอางั้นแหละหูบอง เขาเรียกว่าเกล็ดลุดไปได้ดักจาน อย่าบีบคอไม่มีหูบองแต่ตอนกลวยเออเพราะ เกินไปแต่ตอนกลวยไม่มี เต่ากลวยเดี๋ยว มัน เออกลวยมันเครื่องหมดจริงอะแต่ข้าได้จริงเต่าข้านี่ไม่นั้นเนี่ยแรงไปจำนวนแล้วจริงเต่าข้าเลยเต่าโคนข้าเลยเฮ้ยก็มาไม่ห้าเบื่อเลยตอนหัวนี่หูบองนี่ได้เต้าเต่าข้าก็ดันชวนดันเถดก็นี่โยนให้เต่าข้ามกินได้เลย หูนี่มันต้องกลืนเต่าข้ามต้องกลืนจงต้องกลืนหมูตั้งต้องกลืนกวางแต่จงกวางหมูตั้งอย่างน้อยอย่างไอ้ตังแตนกลืนหรือ กินได้เลยเต่าข้า อ๋อ มันมันนั่นตะกี้จริงอ่ะมันก้าตักเต่าแข็งได้จริงแข็ง นี่แรงไม่นั่นกันเดียวเต่าแข็งมันจะคลื่นเครียดมั่งกบเครียดกบในรูรอย เครียดกบได้เด็กกับหมู่บอกไล่ได้พบ มันเป็นแต่ว่าหน่อยเครียดกบกลางคอกก็ไม่เร็ว คอกเต่าแข็งไม่มี นี่กินได้เลย มันจึงจริงอ่ะไอ้แข็งก่อมือได้แล้วเออนี่ไม่ไม่นั่นเนี่ยนะไม่พูดรอกกันแล้ว ก่อมือได้จริงจากก่อมือนี่เออไม่มีก่อมือมาหน้าอยากกูไม่ลองแล้วแม่งขึ้นจากตอนดอน ลงจากก่อมือยังไม่เชื่อ กูไม่ลงแล้ว จัดแม่กูไม่ลงได้ได้ก่อมือแล้ว อะไรกันเราขึ้นดาวตอนดอนตรงใจเลยลงให้ดาวก่อมือแล้วยังไม่เชื่อเลย นี่ตุ้นก็ไม่ได้รับแล้วกู ก่อมือแล้ว กี่ดอกตุ้นก็ไม่ได้ได้แล้วกู กูไม่ลงกูบอกเจ้าว่าแม่มือกูไม่ลง อะไรอะเด็ก ก่อมือเนี่ย เติมได้จริงอะไรกูกำเกินไป แม่เพื่อลงตัวดอกเต่าตนโดด นี่ลงเต่าก็มือนะ เพิ่มได้แล้ววางเต่าก็มือแข็งแล้วอย่าขึ้นเหลาเลย พอเฉยขึ้นแข็งเหลา แข็งนี่ยังดูกูไปลุดตัวนี้ แม่มอกนี่ก็ลงทุน แข็งใหญ่ แข็งอันนี้ อยากให้ช่วยก่อติดเลย ช่วยก่อติดเต่าต้นมากกันเลยแหล่ขึ้นเลยจ้ะ แต่แกช่วยได้เต่าเรือบ้องเต่าต้นมากว่าแกลาตาพอช่วยมือติดตึงแกยกจู้เลยพอยกจู้บ้องวินแกวินแกก็ลาตามือหนึ่งแกวกตาหูมือหนึ่งกุมปากก็ยำกบไอ้มือหนึ่งปลดห้างซ้ำมือแล้วนะยามึงนะ เออจ้องมือพอหนาวผ่อนไม่ได้แล้วมือ ทำไมต้องโกหกเลยหนุ่ยออกกันนี่กับยายตีบนนี้มาออกเดินหน้ากันแหละ ยาย ยายกำลังจะบอกใช่ไหมยาย ฉันไม่กำลังจะบอกหรอกค่ะฉันต้องติดตามช่วยเหลือองค์ชายนะ เฮ้ องค์ชายค่ะ แต่งงานกับน้องเถอะนะ นะคะเสด็จพี่ จังนั้นเสด็จพี่น้ำลายย้อยมันใช่แบบเนี้ย กล้องไม้ควันนี่ แล้วคนแก่นายดูตายเหลือนจริงแล้วตรวจกูวกปืนนี่วกกวางแต่กูนี่กันหยัดแม่น้อยโอ้ โร่นี่ว่าต้องก้นโครดอยู่กูวกคนหน้าเจอตัวตอน แต่วกกวางแต่กูนี่วันนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองคนเรา มันเพื่อเราไงนุ้ยอืมเล่นคนเดียวเหลวบ้ากัน ยาแล้วก็มานอนเจเรือนถึงมันเจแกงเลยถึงกูแกงยางงาปืนอย่างแป้น แกงใส่ส้มคิดว่าตึงเตนี่อืมเออ อย่ากินก็ไปจ้ามปืนขี้ค่ายได้เจ็ดสิบบาทค่ายขี้คอนขี้ยา <laughs> ถ้าแล้วจีนป่าอย่างพื้นนั้นเนี่ยไปตึ้งทำเป็นวุนทำเป็นวุนตึ้งนกเข้ามาเจอห้องยับยับห้องฮอกวางเองนี่กูกัน นกเข้ามาเจอตึ้งนกเอียงวุนสามสิบตึ้งตักแตนมากันตักแตนให้กับนกเอียงวีมาตักแตนกินกับนกเอียงนี่กว้างกว่าแล้วว่ากว้าง <laughs> ทำให้กว้างกว้างเนอะ ทำไมไม่กว้างเลยทำไมกว้างกว้างเวนี่กูออกอยู่ มนุษย์ปนันเป็นนี่นั่นวันนั้นกูอาบน้ำแก้ผ้าในคลองไม่หมดเรื่องเลยนี่อ๋อแจมที่ปีไม่แม่เรื่องนี้ อาบน้ำแก้ผ้าในคลองเสร็จแล้วกูแก้ผ้าด้วยก็ไม่ไปหนุ่งนี่แล้วกางเกงตัวคนยิ่งก็เดินมา ไอ้ตัวนั้นเดินคอนอย่าไปเดี๋ยวจะเจ้าวะคนอาบน้ำแก้ผ้าอยู่ด้วย มันอย่าไปแล่มันแหละคนรูบาทไปแล่ไรมันนะกูว่าก็ไม่แล่กูยืนใครจ้องอยู่บนหาดแล้วกูกันนี่กูเตือก็ไม่แล่นี่เขาเดินคอมมันไปเป็นนะต่างยิ่งจ้ามคน พอจึงในวัดแรงเออคนอาบน้ำแก้ผ้าในคลองค่อยแม่นว่าแล้วไม่แล่แล้วไม่เย็นหรือแล่นี่ จะไปแล่งต่างวัดเคยคนนี้มันแม่ยายจึงเมียกูแล้วแม่กูได้แล้วแหละ เทมมึงอยากทุ่มกูน่ากูได้ออกเลยเออเขาตะ แต่งงานกับน้องนะพี่นะ ยายครับผมจะพูดยังไงดีครับผมพูดยังไงยายก็คงจะไม่เข้าใจความหมายและความปรารถนาของผม นะ เพราะฉะนั้น ผมไปพระมหานครยายก็ตามไปอีก และยายคงจะเข้าไปพูดกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ ว่าเทพนุทิตรอดชีวิตเพราะยาย ผมไม่เถียงครับเป็นความจริงแต่ผมให้ยายทุกอย่างยายจะเอาประเทศชาติจะเอาราชบัลลังก์จะเอาอะไรก็ได้แต่แต่งงานกับยายเนี่ยผมแต่งไม่ได้เพราะผมมองยายเสมือนแม่ครับ